สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เราก็อยู่ที่เขมราฐนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ ด้านหลังเราก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวครับ มาเลาะเล่นครับยามเช้าครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดยามเช้าครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดยามเช้าครับพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่ามาถูกมื้อบ่ผมก็บ่ได้เช็กมาก่อนครับ เป็นคลิปแรกครับ เป็น อี พี แรกนะครับ ที่ถ่ายเกี่ยวกับตลาดนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจนะครับ ติดตามชมช่องธรรมนูญออนทัวร์นำนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับ เดี๋ยวสิพาชมตลาดนะครับ ตอนแรกมาฮอดว่าแม่นเพิ่นกำลังเก็บของนะครับ ผมมาเช้าโพด ที่ไหนได้เพิ่นกำลังมาตั้งกันนะครับ <laughs> พ่อค้าแม่ค้ากำลังมาครับ นี่อ้ายเพิ่นก็ขายขนมเบื้องนะครับ ผมมาฮอดมื้อเช้าว่าแม่นเพิ่นกำลังเก็บของ ว่าได้เที่ยเพิ่นกำลังตั้งแม่นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นขายฮอดจักโมงครับอยู่นี่อ้าย
ครับ อยู่ยันสี่โมงห้าโมงเย็นเลยครับ
โอ้โหสี่โมงห้าโมงเย็น
ครับผม
อยู่ทั้งวันเลยไหมครับ
ครับ
อ๋อผมนึกว่าเขากำลังเก็บของเมื่อกี้ ผมกำลังจะสตาร์ทรถกลับแล้ว
ครับเขากำลังจะเริ่มลงนะครับ
อ๋อกำลังเริ่มลงนะครับ
ครับผม
ครับ ตัวนี้ก็เป็นร้านขนมเบื้องนะครับ มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับ ร้านพี่สาวเพิ่นขายไส้กรอกครับนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่าสิมีหยังเนี่ย
กักจนอ้วน
<laughs> กักจนอ้วนครับ ร้านกล้วยปิ้งครับ ปอเปี๊ยะทอดครับ ข้าวจี่หมูปิ้งครับ นี่ มีคือกัน ตำสู้ตำก็มีครับ แซ่บ อร่อย ตำกล้วยก็มีครับผมมีซุแนว โอ้ย คือเศร้าแท้ล่ะ
กล้วย
เดี๋ยวเราสิย่างเบิ่งทางพุ่นก่อนนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังมาครับ บักม่วงสุกครับ โอ้ผักกระแยง ตัวนี้มัดจักบาทแม่ โอ้ยเอาให้นะครับคืองามแท้ซื้อมาบ้านก่อน
บ้านเจ้าอยู่ไส
อยู่เครื่องในครับ
มึงเอาอย่างนั้นน่ะ
เอาจักหกมัดแม่ นี่ครับ
มึงให้แบงค์ร้อย
คันมีหลายๆนี่ คันมีหลายๆเอาไปตากแห้งแล้วก็บดคือจั่ง พริกไทยใส่ขวดพริกไทยบาดโอ้ แซ่บครับ หน่อไม้ก็มีครับ หกมัดแม่ หกมัดครับบักหอยครับ แม่เปรี้ยง ตัวนี้ผักหยังก่อนนี่ผักหวานแน่เนาะ มัดจักบาทแม่ เอาไว้เนี่ยครับ สามมัดคือกันครับเอาผักหวาน คุณยายเอาไปแกงใส่หยังนั่นมัดหนึ่ง
ไม่ใช่ฝา
โอ้แกงใส่ปลากระเทียมเนาะแม่
ซื้อเลยนะ
ครับ
กินปลากินนั่นนะ
แม่นครับผู้เฒ่ากินปลาครับมันดีครับ อย่ากินหลายครับหมู เนื้อหมูนั่น แม่นครับกินปลาดีที่สุดแล้ว ของผมเป็นร้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ผมฝากไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวผมสิลบมาเอาครับ เดี๋ยวผมลบมาเอา
เป็นหยังคือบ่ถัง ถังขึ้นทั้งรถแล้วคือบ่ยังคือบ่เอาใส่ถังให้
อึ่งย่างครับ
โอ้ย
ตัวนี้อึ่งสด
อ้าวอ้าวทำไมซื้อเบื่อได้ลูกน้องเจ้านี่ บอกเอาขึ้นทางน้ำแข็งมันจะกินใช้ทางน้ำแข็งกับถัง
ปลาร้าก็มีครับเขียด
ซื้อเบื่อขนาดเลย
นี่แมงแคงแน่นอนครับเนาะ
ขายสี่ร้อยเลยเก้าบาท
แมงแคงขายยังไงล่ะครับ โอ้กองละร้อย
เอาเบิดนี่เขาก็บ่ได้ขายดอกยังบ่ได้
แมงแคง
โอ้นี่ก็ซ้ำ
อ่าเป็นโลก็มีจ้าเป็นโลก็มีค่ะแม่แกง
เนี่ยนี่มันเอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ยครับ
ไปถอดจ้ะ
ไปทอดเขาเอิ้นแมงหยังก่อ ด้วงมะพร้าว ขายเป็นโลบ่ครับ
เป็นตัวละบาทจ้ะ
โอ้ตัวละบาท
กล่องละร้อยจ้ะเป็นโลก็มีได้อค่ะแม่แกง
ตัวละบาท
ได้ปุ้ยก็ไม่กู ตัวหอนแล้ว
ไข่มดแดงครับ
เอาใส่ตะกร้าซะ ปุ้ยเอาตัวหอนออกมาให้นี่เด้อปุ้ย
นี่ก็แมงแข้งครับ ปลาปาก
ป้าปากค่ะป้าปาก
โอ้ม้วนนี่ม้วนนี่ขายถุงไง
แปดร้อยจะครึ่งโลจ้ะ
โอ้เครื่องโล โอ้กิโลละพันหก สุดยอดเลยครับนี่
เอาโลหนึ่งบ่ค่ะ
โอ้ย
จ้ะ
กิโลละพันหกครับลองเบิ่งครับ
ขายไปเบิ่งก็ได้ค่ะสิแบ่งครึ่งอีกก่อนจ้ะจังขายง่าย
โอ้
แบ่งครึ่งก่อนมันถึงขายง่าย
แม่นครับ ขายกองละร้อยกองละร้อย
ละร้อยเดียวร้อยเดียว
มันคนละอย่างกันครับแมงเคียงอันอันนั้นนี่เนาะครับ
แข้งคอบ่จ้ะ
แม่นครับ
คนละอย่างแต่อันนี้มันแข้งต้นจิกจ้ะ
โอ้ครับ
แข้งคอมันสิตัวใหญ่จ้ะ
ตัวมันๆเนาะครับเนาะ
ปุ้ยบ่เท่านั้นบ่ปุ้ย คือบ่ออกมาให้แน่สนะ
ตัวนี้หอมคักเด้อครับนี่
จ้ะ
หอมกว่าแมงเคียงใหญ่นะครับ
ปุ้ยเอาตัวฮอนนะปุ้ย
นี่ก็เอืองอ่าง เอืองพ่วมออกนะครับช่วงนี้ เพิ่นขายโลละหลายปานใดล่ะครับ โอ้เจ้านี่สองร้อยห้าสิบเด้อครับนี่ ง่ายอิหยังลูก ลูกเอาเอาเอื้องอยู่บ่ อิหยังเขาเอิ้นหยังนี่ ฮะเขาเอิ้นหยัง ฮะ กบจังไหน <laughs> กบจบแนวไหนเอื้องตะลูกเขาเอิ้นเอื้อง นี่ก็เอื้องคือกันนะครับ โอ้ปลาปลายอนใหญ่
จ้าพาเพียไปตามกรรมท่านได้มา
บ่ทันขึ้นแม่นว่า
แม่ก็จะยังไปหาท่านใด
โอ้เจ้าหา
ยังอยู่ในของอยู่
ยังอยู่ในของอยู่นะครับปลาเพียปลาอีกำโอ้เห็นเรือหลายๆเพิ่นกำลังยามมองเนาะครับ เอาอดใจรอครับสักครู่
ประมาณสามโมงเช้า แต่ปลาย่อน
ตัวนี้ปลาจอกแม่นบ่ครับ
ปลาย่อนจ้ะ
บ่นี่ไหม
ปลาตัวนี้ไปจูค่ะ
อืมปลาจอกปลาจอก
ปลาโขงปลาโขงมาแบบบ้านตาย
จังน้อยเนาะครับยังขึ้นมาเอาอดใจรอสักครู่ครับ ของสดๆใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวยังสิย่างมาหาเอื้อยเราคือเก่าครับ นี่ก็เอืองปิ้งครับ หน่อไม้ แม่ค้ากำลังขึ้นมาครับปลาก็จักหน่อยครับจักหน่อยปลาขึ้นมาครับ
อย่างนั้นแล้วของนี่เพราะว่าเราให้เบิร์ดสักวันนะ
นี่ก็คือภาพยนตร์ หนังนะครับกีเสียบ
แซ่บจ้ะหนังค่ะแซ่บ
ตัวนี้เขียดเนาะครับ
กับเบียร์ในจักหน่อย ลืมออก มันเป็นหนา
ตัวนี้เอาปลาหยังเฮ็ดครับนี่
ปลาย่อนครับ
ปลาย้อนบ่นี่
แมนครับ
โอ้ย
ปลาย่อนฝูงค่ะ สวยจ้ะสวย
เกียงไปแห้งเนาะครับเนาะ
จ้าปลาแห้งฝูงค่ะ
ขึ้นฮอดผู้เฒ่าเด้
แม่ อย่างสีแล้ว เขาตอนผู้เฒ่าเลย มันบ่อยู่นำมาแนวนี่แล้วมีแต่คิดฮอดยามเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นอยากก็บ่อยากซื้อให้เพิ่นกิน
อืมเฝ้าซื้อให้พ่อให้แม่กินนะครับแม่นตายไปไปเคาะฝาโลงก็กินบ่ได้เด้ครับนี่
นี่แม่ก็ตายแล้วคือกันจ้าบ่มีไผแล้ว
แม่นสิแซ่บปานใดก็ก็กินบ่ได้เด้ครับนี่
ยามเพิ่นอยู่เราอยากหยังก็ซื้อให้กินโลด
โอ้นี่แม่เปี้ยงครับ
ครับซิมได้เลยครับ
แพงมันแพงบ่กินดอก
เนาะครับเนาะอันซ้ำหาได้เนาะอยากกินหยังซื้อกินโลดเนาะครับเนาะโอ้ยมันเว้าถูกใจผมหลาย
สมัยตะกี้ถูกถูก
มันบ่อยาก
ครับ
บ่มีหอดเงินสิซื้อให้พ่อแม่กินพ่อแม่ผัดไปก่อน
อยากหยังก็ซื้อกินเฮา
บาดนี้ขึ้นฮอดเพิ่นเด้เนาะครับเนาะ
ฮอดเพิ่นแหล้
กินฮอดกินฮอดเพิ่นกินบ่ได้เด้อบัดนี้
ว
โอ้ยเสียบปานใดแม่นหัวใส่อัน
เอ้ยจะเอาไปทางใดล่ะจ้างเพิ่นก็สิกินได้
ครับ
มีแต่หมดแหละ
บุญยายเขาสากอันยายว่าแม่นอันเดินบ้านหมาก็สิแตกเบิด <laughs> คุณน่ะ
ไปใส่แข็งซะ
ปลาเพียใหญ่ครับ
ยุยุใส่ข้างที่เอง
มาแล้ว
บ่ได้เอากระมังมาใส่
จะยุใส่เนี่ยเจ้าละสามโลหกโอ๊ยบ่เป็นหยัง
สามโลหกครับโลจักบาทเหรอครับปลาเพีย
ระเบียบบอกค่ะโลสองร้อยห้าสิบของแท้
ของแท้ครับ
ของแท้ของหึ่ง
แม่น้ำโขง
น้ำนี่ก็ต้องกะละมัง
อันนี้โลนึง
จ้ะ
เท่าไรก่อนนี่โลเท่าไรก่อน
ร้อยห้าสิบตัวนี้ร้อยหกสิบค่ะเก้าร้อยพอดีค่ะป้าเพีย
ตัวนั้นปลา
ตอนนี้ปลาคบปลานางปลานางค่ะปลาคบปลานาง
ปลากบ ปลาเพียลาบซอยเนาะครับก้อยก็แซ่บบ่ได้ถิ่มพอแนว
ปลาย้อนค่ะ
โอ้ขี้มันบาดขีบมันก็อย่าถิ่มนะครับซอยจุเจียว
ขายจังใดคะเนี่ย
โลร้อยหกสิบจ้ะ อ่าแม่ค่ะว่าเคยแม่ค่ะว่าพ่อไม่จะเกินเด้อ
<laughs>
เอาสดๆให้แน่
สดนี่มาว่าหาได้นี่ปลานี่เห็นบอกเขาขายในคลิปนั่นเขาจับกันกันอย่างปลาอันนี้เลยนี่
ครับ นี่ผมถ่าท้ายปลาเลยนี่ <laughs>
ปลาอยู่ซาบ่กินมาสนค่ะ
โอ้ยปลานี่มันแซ่บ ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
นี่ครับ ไม่ค่าบ่พอครับมีแต่เกิน
อ้าวให้สองสามไปโหลดอ้าว
นั่นโอ้ ใจดีครับครับห้านนี่พวกนะ
ขายผม
ถ้ากูจะไปซื้อเนื้อ
ไม่ไข่กลัวนะเว้ย
ให้กลัวนะ ขะแยงหน้าเด้อบนมันขะแยงกูเด้อ ขะแยงหน้า สามร้อยจ้ะ
เมื่อว่าแซ่บ เมื่อว่าบ่ บ้านนี่ เออร้อยหกสิบ หนึ่งแล้วเว้ย
หนึ่งอูหมอ อูหมอหมกบาทโอ้
เบิดเมืองมันดี
ใส่ผักชีลาวหลายๆ
แซ่บ
พันสองร้อย
พันสองร้อยเท่าบาท
บ่
แมน
โอนได้บ่ครับ
โอนปะคะ ถ้าได้ส้มส้มส้มจะโอนได้อยู่บ่ โอนพันสองร้อยสาบาทได้ค่ะเนี่ย
เก้าบาทให้เราโหลดแต่ว่า สองร้อยบ่
จ้าพันสองร้อยยี่สิบจ้ะ พร้อมยังนั่ง ฮะอืมมาคะสองร้อยอันนั้นห้าสิบจ้า
พันสองร้อยเด้อ
พันสองร้อย แปดสิบจ้าสองพวงร้อยห้าสิบเอาเป็นโลก็ได้ โลละหกสิบ จ้า เอาพวงหนึ่งสองพวงก็ได้นะสองพวงร้อยห้าสิบ
เอาสิไม่กูได้ถือเปลือกปลาก็เอาที่อ่ะจะหาถือบ่
แปดสิบจ้าสองอันนี้ร้อยห้าสิบ อุ้ยคนนี้ก็กินบ่เบิดผู้เฒ่านะ
อืม
ทั้งอู้ทั้งปี
นี่เด้โลเท่าไหร่นี่
อันนี้บ่คะอันนี้สามร้อยเสียนั่นสี่สิบกับปลาครบปลาหนักเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนจ้า
ครับ ขึ้นมาใหม่ๆ
มันนั่งนี่ไว้ก็เฮ็ดนี่ ปลาเนื้ออ่อนจ้ะนี่
ปลาโจกเด้เอี้ย
ปลาโจกโลละหกร้อยห้าสิบจ้ะ ปลานาปลาเนื้ออ่อนโอ้ยชอบหาหน่ะพัดก่อน
โอ้ ยังไม่ตายนะครับ ไม่ตายหรอปะ
ตายแล้วค่ะกำลังกระไตไหมกำลังถือว่าตะสูงปลาเนื้ออ่อนจ้ะ ปลากบปลาเนื้ออ่อนจ้ะ
ตัวอย่างกันมีตัวเดียวซ้ำ
ปลายางนี่แหละ ปลายางไม่ทันเลย ตัวเด่นปลาปี
อืม
เออพี่จะโอนให้ แล้วเรามีเวลาดูอีกหลายวัน พรุ่งนี้เผื่อพรุ่งนี้หรือเย็นนี้เลย
กบก็มีแล้วครับบาดมาบาด
มีจ้ามีกบผักกระยงผักกระยงบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อปลานั่งบ่บ่ค่ะปลาเนื้ออ่อน
ตัวนี้เอาตัวขาวขึ้นโคก ตัวนี้แล้วมันหนากูมู
ไข่หมดนะคะห้าสิบบาทกบหน้าก็มีค่ะเด้อ
ไข่มด
ดูมันก็ได้มาก มึงจะไปขวดแล้วเวทมึงทางสวย
สามสิบสี่สิบ
เอาถุงละร้อยละร้อยเด้อจ้า
นับเบิร์เบิร์ดน่ะมันมันจะโตเหรอ
เอานับนะค่ะเพิ่นมีหลายอยู่เด้อค่ะ
อืม
ค่ะเอาเอาซ้ำแต่ละคนก่อน
อาไข่มดแดงมันแข้งเป็นโลกับมีเด้อค่ะ อันนี้ แข้งบ่แม่ถุงละร้อยจ้า
เออทำคือม่วงเนี่ย
อืมเออบ่ฮู้
บ่สามนี่บ่แม่ห้าสิบบาทสามถุงนี่แม่
ไข่มดแดง
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่พาพี่น้อง ชมตลาดนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับที่พาพี่น้องชมตลาด หม่องใดนะครับอำเภอใดนะครับ ตลาดของป่าตลาดค้าสดตลาดปลาหม่องใดนะครับก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามผลงานนำครับ พี่น้อง